ประสบการณ์และความชำนาญ กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการดูพระสมเด็จ แม้ว่าเราจะศึกษาตำรา จดจำหลักการพิมพ์ทรง เนื้อหา มวลสาร คราบความเก่า และจุดสังเกตต่างๆ ได้อย่างแม่นยำเพียงใด แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น การนำทฤษฎีเหล่านั้นมาปรับใช้กับการพิจารณาพระแท้เก๊อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ต้องอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากการฝึกฝนอย่างแท้จริง ทำไมประสบการณ์จึงสำคัญมากในการดูพระสมเด็จ การจดจำธรรมชาติของพระแท้ การดูพระแท้จำนวนมากทำให้สายตาของเราคุ้นชินกับธรรมชาติของพระสมเด็จที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความหนึบนุ่มซึ้งของเนื้อพระ คราบความเก่าที่ซึมลึก การหดตัวของเนื้อ พิมพ์ทรงที่อ่อนช้อย พลิ้วไหว และมวลสารที่ปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่สามารถหาได้จากการอ่านตำราเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเกิดจากการสัมผัส จับต้อง และพิจารณาด้วยสายตาของตนเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราเห็นพระแท้บ่อยๆ เราจะสามารถจำความรู้สึกของพระแท้ได้ และเมื่อเจอพระที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ก็จะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติทันที แยกแยะของเลียนแบบที่แนบเนียน พระปลอมในปัจจุบันมีการพัฒนาอย่างมาก สามารถทำเลียนแบบพิมพ์ทรง และตำหนิบางจุดได้ค่อนข้างใกล้เคียง แต่สิ่งที่พระเก๊ทำเลียนแบบได้ยากที่สุดคือ ธรรมชาติความเก่าที่เกิดจากกาลเวลา ซึ่งประสบการณ์จะช่วยให้เราจับผิดจุดที่ดูผิดธรรมชาติได้ เช่น คราบกรุที่ดูใหม่ คราบรักที่แข็งกระด้าง หรือเนื้อพระที่ขาดความซึ้ง การเข้าใจในภาพรวมของพระ การดูพระสมเด็จแท้ไม่ได้ดูแค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นการพิจารณาภาพรวมขององค์พระทั้งหมดร่วมกัน ทั้งเนื้อหา พิมพ์ทรง มวลสาร คราบความเก่า และธรรมชาติของขอบพระ ประสบการณ์จะช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงองค์ประกอบเหล่านี้เข้าด้วยกัน และประเมินความแท้เก๊ได้อย่างมีเหตุผลและรอบด้าน การตัดสินใจภายใต้สภาวะจริง ในสนามพระ หรือในสถานการณ์จริงที่ต้องตัดสินใจเช่าหาพระ การมีประสบการณ์จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการได้พระปลอม แนวทางในการสั่งสมประสบการณ์ ดูพระแท้องค์จริงให้มากที่สุด หากมีโอกาสให้ขอชมพระสมเด็จแท้ที่ได้รับการยอมรับจากเซียนพระหรือผู้เชี่ยวชาญ และพยายามจดจำรายละเอียดต่างๆ ทั้งจากตำราและจากประสบการณ์ตรง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีข้อสงสัย ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และประสบการณ์ที่เชื่อถือได้ ศึกษาเปรียบเทียบ นำพระที่น่าสงสัยมาเปรียบเทียบกับพระแท้ที่ดูง่าย เพื่อหาจุดแตกต่าง เริ่มต้นจากพระที่ราคาไม่สูงมากนัก เพื่อฝึกฝนสายตาและประสบการณ์ก่อนที่จะขยับไปเช่าหาพระหลักล้าน การดูพระสมเด็จจึงเปรียบเสมือนการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งเราสั่งสมประสบการณ์มากเท่าไหร่ ความสามารถในการพิจารณาพระแท้ของเราก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นเท่านั้นครับ